ลงไปแล้วครับผม บ้านสูกแต้พี่น้อง บ้านสูกแต้ เพิ่นว่าที่มีช็อตเด็ดให้ครับ โดยเฉพาะผู้เสียสีส้มนี่ครับผมพี่น้องครับผมสวัสดีครับ ถ่ายตะลอนตะลอนครับตั้ง YouTube จะได้หวยรัด มารายงานตัวครับผมตั้งเพจกับตาไนายพาตะลอนครับ
หันมาทางนี้เนี่ย
เอาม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 าลงมา
กำลังเสียแพร่ลงนี่
เอาลงแบบพิสดารให้เบิ้งเนี่ย
มาจากสารคามครับนี่
ฮะ
มาจากสารคาม
สารคาม
ครับ สารคามอำเภอโกสุมพิสัย
โอ้บอกโอ้ยนึกว่าเป็นทั้งพยัคฆ์เว้ยนี่ใกล้ๆนี่เอง ใกล้ๆใกล้ๆจัดไปครับผม800 บาท เนี่ยลืมซื้อบ้านเลยมั้งมันเอื่นอยู่หน้าเหมือนบ้านยังไง บ้านสูงแต่ครับผม โอ้ นี่แหละอยู่แถวขอนแก่นเท่านี้แหละครับ
คือเสียงคุณ
อัน เขาเจ้าพร้อมกันละมั้งนี่ลงไปแล้วครับผมเมื่องันจับสลากยังยังยังไม่อย่าไปกวนเขาเจ้าครับ หลายผู้หลายคนครับผม จักไผเป็นไผครับ ขอรุ่นช็อตเด็ดอย่างเดียวครับผมมื้อนี้ ไปลงไป อย่าเสียเวลาเพราะอยากได้น้องสองก็ได้น้องสองต่อครับผม เคยเห็นอยู่ไหมบ่ <laughs> น้องสองหัวหล่อครับผม <laughs> เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่ จัดไปครับผม
ถ้าโดนกับพระเฮาใหญ่น้อง
<laughs> เพื่อนบอกว่าอาจจะมีช็อตเด็ดครับ มีแน่เพื่อนว่ารับประกัน ติดตามครับผมจะมีใหญ่ส่ำใดครับช็อตเด็ดมื้อนี้บ้านสูกแต่ครับ เอ้าสร้างแดงไม่ได้ลงบ่ ไม่ได้ลงสิ
คนบ่เต็มคนบ่เต็ม
คนบ่เต็มเลยบ่ลง
คนบ่เต็ม
เพราะคนต้องคุยโทรศัพท์ครับเพิ่นบ่ได้คุยกับผม <laughs> ติดตามครับผม อีกสักครู่อีกสู้ครับโอ้ ไป
พี่น้อง เที่ยงแหนะครับโชคดีนะครับวันนี้นะครับในรางวัลใหญ่นะครับ มาเฝ้าเอาหมูไปเกียงเงิน คุณแม่เอาคุณผืนก่อนครับผม
ทั้งบ่อเห็นติดตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ ปลาอื่นไม่มีติดเลย เอารถแมคโครมาขุดฝายขาดโลดเก็บปลาแห้งโลดน้ำแห้งโลด ว่า 3 ปีอยู่แล้ว ปล่อยปลาเนาะ3 ปี นะไอ้ เรื่องกุ้ง กูละแล่นจวนๆด้วยว่า ซ่อนแล้วเนาะ ปลาเยอะไหมซ่อนยังไง แล้ว
มาติดตามทั้งนี้อีกนะครับผมพี่น้อง หลังจากทั้งบุญดึงขึ้นแล้วครับผมเราจะมาติดตามทั้งนี้ส่งสิมีโตครับผม นี่นั่งอยู่นี่ครับกำลังพิจารณาอยู่นี่ครับผม น่าจะมีตัวครับผมพี่น้อง ทั้งผุนดึงขึ้นแล้วหนึ่งครับผมทั้งนี้สิเป็นจังใดครับ เพิ่นกำลังจดจ้องอยู่ครับผม ปล่อยให้มันดิ้นก่อนเดี๋ยวจะสาวขึ้นให้เบิ่งครับ สาวขึ้นมาครับผมเริ่มสาวแล้ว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  เริ่มสาวขึ้นมาครับผม สาวขึ้น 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 อยากเห็นครับผมอยากเห็นโอ้ดึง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  ดึงครับผมดึงเมื่อกี้ดึงอีกแล้วครับผมดึงอีกแล้ว ดึงอีกแล้วครับผม มา มา อยากเห็นครับผม สิใหญ่กว่าตัวแรกนั่นบ่ครับ เอ้า ดึงครับผม เห็นหาง เห็นตัว เห็นหาง เห็นตัวแล้ว กำลังซาวหางครับผม เอ้า ซาวหางได้แล้ว เอ้า ดึง เอา ดึงแล้วครับผมพี่น้อง ดึงขึ้นแล้วครับผมพี่น้อง ดึงขึ้นแล้วครับผม เอ้า ลุ้น ลุ้นครับผม ลุ้น ลุ้น ลุ้นครับผม กำลังดึงขึ้น โอ้ย ดึงขึ้นยากแท้ กอหยัง ติดหยังครับผม ติดหยังพี่น้อง ยังติดหยังครับผม ดึงขึ้นบ่ได้ครับ หรือว่าจังใด เอ้า งัด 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 ทั้งงัดครับผม ขึ้น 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 โอ้ย เลี้ยงง่วงง่างเลยครับ ไซส์ก็ประมาณ คันในเบิ่งตามไซส์ครับผม 20 ขึ้นครับ จังใดก็ 20 ขึ้นครับผมพี่น้องนี่ เดี๋ยวเบิ่งครับผม ตอนสิรอเบิ่งตอนเพิ่นเอาขึ้นมาชั่งว่าของเพิ่นสิได้จักกิโลครับ มีรางวัลปลาใหญ่ หมูตัวหนึ่งครับผม ของผู้ใดใหญ่ได้หมูกลับบ้านกันแน่นอนครับผมพี่น้อง ติดตามครับ ผู้ใดจะได้หมูกลับบ้านครับผม ผู้ใดจะใหญ่สุด เอา ขึ้นมาแล้วครับผม เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปว่าจะเป็นจังใด ผู้ใดจะได้อีกบ่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวติดตามครับ เอา ทั้งพุ่นเพิ่นก้มๆ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งว่าเป็นจังใด เอา มีหยังบ่ มีหยังบ่ครับผม บ่มีครับพี่น้อง บ่มีครับผม บ่มี บ่มี เพิ่นว่า แน่ แม่นบ่ กำลังดึงขึ้นมาครับ กำลังสาวขึ้นมาครับผม สาวขึ้น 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 มีครับผมพี่น้อง โอ้ ปลาหยังล่ะ เดี๋ยว ยี่สกครับผมพี่น้อง เบิ่งไกลๆ นะ ปลายี่สกครับ บ่แม่นบึกครับ ปลายี่สกครับผมพี่น้อง เอา ลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆ ครับ ไผจิมีตัวใหญ่ขึ้นมาโชว์อีก ไผจิได้หมูกลับบ้าน ติดตามครับผมพี่น้อง ต้องมีผู้ได้หมูกลับบ้านครับผมมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นมีรางวัลให้แล้ว ติดตามครับผม ถืกสองเจ้าครับผม เอา เจ้านี่ก็ถืกคือกันว่าซั่น มีหยังสิโชว์มา ได้ไปแล้วตัวหนึ่งอยู่ในเรือครับ นี่ตัวที่สอง โอ้ ขึ้นมาครับผม นี่
ปลาโดบ้านเฮามาปล่อยดูสิ
ปลาชะโดนี่
ปลาโดใหญ่
โอ้ ได้ปลาชะโดตัวบักใหญ่เลยครับ แต่ว่าอยู่กลางๆ พุ้นว่าถืกปลาบึกครับผม เดี๋ยวจะพาไปติดตามครับผม
เก๋งดำทัน
เอา พี่น้องทั้งพุ้นว่าจังใด ทั้งซ้อนแหถืกบ่วุนี่ อันนี้เรียบร้อยครับผม ชะโดอย่าจับโชว์เด้อ งานเข้าเลยเด้อน่ะ
ตกน้ำ
<laughs> หิมาจับชะโดโชว์ <laughs> ได้ชะโดครับผมพี่น้อง เดี๋ยวข้างในว่าจังไดข้างใน เพิ่นคือว่าซ้อนแห อยู่ข้างในมีซ่อนแหครับผมพี่น้อง โอ้ย ชะโดตัวใหญ่เลยครับ ดูนะ ไป ชะโดใหญ่ ชะโดใหญ่ครับผม โอ้ย ย้อนแสง ย้อนแสงครับผม ย้ายไปทางพี้ เรือเพิ่นก็หันมาบังคือเก่าครับผม เพิ่นมักบัง ปล่อยเพิ่นบังไป นี่ นี่ นี่ครับ เจ้านี่กำลังเดี่ยวขึ้น โอ้ย เลยสิบังครับผมพี่น้อง เอา บังกะเบิ่งไปครับผม ขึ้นมาแล้วครับ นี่ นี่ครับผม เอา ขึ้น ยังบ่แล้วครับผม เอา อยากบังบังไป อยากบังบังไป เฮ้า เอา เอา 30 โลน่าสิได้ครับตัวนี้ น่าสิได้ 30 โลครับ โอ้ย
โอ้ย จะว่าสองเขา
ผมว่านั่นพูดนั่น ผมเงือดแต่ผู้เอาเรือไปบังนี่แหละ
จังว่าตะกี้ก็บ่มีเด้
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังซอยเด้ครับผม เข้าไปซื่อๆ นี่ เอาขึ้นมาฝั่งเลยครับผม สงสัยอย่ามาปลดอยู่พี้ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งครับผมว่าตัวใหญ่ส่ำใดครับ มา ใส่มาเบิ่งครับผม ใหญ่ส่ำใด
มันก็ยังดีใจนะ
<laughs> ดีใจแม่นบ่ ตื่นเต้นดิ
ตื่นเต้นเด้
ผู้ใดสิบ่ดีใจ
<laughs> ตื่นเต้นครับผม อู้ย ตัวใหญ่ครับผม
กิโล มาแต่หล่มสักว่า
จักกิโลก็ พี่น้องเพิ่นมาแต่หล่มสักครับผม อ่ะ ดีใจนำเพิ่นครับผม
40 กว่า 40 กว่า
บ่ถึง แต่ 50 ไม่ถึง รับประกัน
50 ไม่ถึง
30 ถึงครับ
40 ถึง
30 30 ขึ้น
37
พี่น้องครับ ให้เพิ่นมันมานครับ เพิ่นว่าเพิ่นมาจากหล่มสักครับผม แม่นบ่ แม่นครับ มาจากหล่มสักกันบ่พี่น้อง โอ้ย มันมาน มันมานครับ ทีมงานมาจากเพชรบูรณ์ครับผม นี่ตัวใหญ่อยู่ครับ 30 ขึ้นอยู่ครับ
37 38 เนี่ย
นู่นแหละ
ประมาณ
เกือบๆ 40 พุ้นแหละครับผม
37 ถึง 40 แหละค่ะ
นี่กำลังปลดครับ
ปลาบึกสิลูกนี่
จ้ะ ปลาบึก
ปฏิโท
จัดไป
โอ้ ให้ไปเพชรบ้างเถอะ
พี่น้อง พี่น้องครับ เพิ่นได้ตัวใหญ่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นตื่นเต้นครับ เอาขึ้นมาฝั่งเลยครับผม เอามาปลดอยู่ฝั่งครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้นว่าซั่น
37 โล
นี่ละ อยู่ประมาณนี้แหละครับ 30 กว่า 40 ประมาณนั้นแหละ โอ้ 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 โอ้
ประมาณ
นี่
ต้องมัดไว้แล้วเหรอ
คันได้ใหญ่ก็จะได้หมูเมือบ้านนำครับผม <laughs> มีหมูให้ตัวหนึ่งกันใหญ่อีหลี โอ้ย น่าสิใหญ่นะครับ น่าสิใหญ่กว่าทุกตัวครับผม ที่ขึ้นมาสามตัว เท่าที่เห็นนะ ตัวนี้น่าสิใหญ่กว่าหมู่ครับ มีโอกาสได้หมูเมือบ้านครับผม เอาขอให้ได้ครับ
ของบ่มาได้
มัดดีบ่ล่ะ มัดดีบ่ล่ะ สิได้หมูนั่น
ดีบ่ล่ะ
ดึงเชือกขึ้นมาบัดอยู่ <laughs> งานเข้าอีกเด้อ พี่น้องครับผม เพิ่นมัดไว้นี่อยู่กอหญ้านี่เด้อ
แต่นั่นเด้อล่ะ เห็นแต่เชือกเด้อล่ะ มัดดีบ่ล่ะ
ดีดี เพิ่นมัดดีครับ
เพิ่นมัดเอง
เพิ่นมัดเองครับ <laughs> เบิ่งครับผม มัดไว้ครับ นี่ เดี๋ยวเฮาสิรอตอนเอามาชั่งครับ ว่าสิประมาณจักกิโลครับผม สิได้หมูเมือบ้านบ่ พี่น้องทั้ง
หางนะ พ่อได้สีเขียวก็ได้
เพชรบูรณ์ครับผม หล่มสักครับเพิ่นว่า โอ้ เพชรบูรณ์บ่ ทีมงานเพชรบูรณ์ครับ เอาเพิ่นมาโชว์มาอีกครับผม
งานต่อเซียนปลาครับ
ฮะ
ทีมงานต่อเซียนปลา
ต่อเซียนปลา เพชรบูรณ์ครับ เอ้า มันหมานครับผม ขอให้ได้หมูกลับบ้านพร้อมเด้อ
พี่ลงมาพี่
เออ
ถ่ายต้นหน่อย นิดนึง ถ่ายต้นมาท้าไว้แล้วนะ
เอาครับผม มา นี่ตัวนี้ตัวแรก เดี๋ยวจะเอาไปชั่งใส่กันว่าของไผสิใหญ่ครับ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ว่าของไผสิใหญ่ครับผม เออ
ปลาบึกน้อยก็ยังไม่ได้
สองตัวครับ อยู่นี่ อยู่ข้างบนตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวมาติดตามตอนเอาไปชั่งครับ ของผู้ใดสิได้หมูน้อยกลับบ้านครับผมมื้อนี้ ได้ปลาแล้วจะได้หมูน้อยกลับบ้านของผู้ใดครับ ที่ไปเพชรบูรณ์หรือจะไปไสครับหมูน้อย รอดู <laughs> ติดตามครับผม เยี่ยงน้อยครับผม เดี๋ยวไปชั่งกัน เอาหมูน้อยกลับบ้าน
ของใหญ่ละ ปลาตัวเนี้ย ขนาด 7 เซน 4 0 ขาดเลย
เอา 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 พี่น้องครับผม โมเมนต์จะสองตัวนี้แล้วบาดอีก มีอีกครับผม มีอีก เขาเจ้าถือกว่าซั่น
ไป ไปซอย ไปซอย
เอา เดี๋ยวเบิ่งครับผม รอเบิ่งครับ จะมีตัวมาซิงเอาหมูอีก
กฤษดาได้ไปซ่อนน่ะ
ผู้ใดจะได้มาซิงเอาหมูอีกครับผม นี่ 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 เจ้านี่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับผม รอลุ้น อันนี้ เดี๋ยวครับผม ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวเอามาซิงกัน บ่แน่ล่ะครับ บ่แน่แล้วว่าผู้ใดจะได้หมูกลับบ้านครับผม ติดตาม เมื่อกี้คล้ายๆว่าจะถืกครับผม เอา
ขึ้นเนี่ยขึ้นง่ายสุดแล้ว
รอครับผม กำลังสิมีการเข้าไปซอยครับผม ย้าน ย้านครับผม ผู้เข้าไปซอยนี่แหละ แต่เก่าสิไปบังกล้องเฮา ติดตามครับว่าสิเอาแหไปซ่อนหรือว่าเอาไปหยังครับ มา ขอให้ได้ขึ้นมาครับผม รอเบิ่งว่าสิตัวใหญ่บ่ โอ้ย ย้านเด้ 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 บาดนี้ ซ้อนว่าซั่น ติดตามครับผม เมื่อกี้เอาแพเอาเรือขึ้นมานะครับนี่ ลงไปไหมครับ ลงไปซอยครับผม ว่าไหนแตกเนี่ยล่ะ ว่าไหนแตกเนี่ย เพิ่ <laughs> นกำลังจิซ้อนครับ <laughs> ซ้อนแล้วครับผม อยู่คนละฝั่งซะละ แจ๋วเลยครับผม ต้องให้เพิ่นอยู่คนละฝั่งยังสิได้สอดครับ <laughs> คันเข้ามาหากันนี่บังนี่บ่ได้แท้เฮา รอครับ สิเป็นจังใดครับผม ติดตามครับ มา สองตัวนี้ว่าจะเอาขึ้นซัง ตาซังหม่องนี้ แต่ว่าเฮามาลุ้นทางพี้ก่อนครับ ตัวที่สามอยู่นี่ครับ อยู่ทางเดียวกันนี่ สิได้เอาขึ้นมาแข่งกันว่าของผู้ใดสิได้หมูกลับบ้านครับผม เอา เข้าไป กำลังดึงขึ้นครับ ซ้อนแล้วเด้ กำลังดึงขึ้นครับผม ลืมบึมบั่ม เอา <laughs> งานที่เขาครับ ใครอยู่เพิ่นผ่านไป ฮะ
ไปแล้ว
บ่อยู่ติ บ่อยู่
แม่น
ห่วย สร้างว่าเถอะเนาะบาดนี่ โอ้ย เสียดายครับผมพี่น้อง เสียดายแท้บาดนี่ หลุดว่าซั่น โอ้ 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 มาทางพี้ครับผม มาทางพี้ มีทางพี้ถืก เอาพ่อกับลูก
แล้วดึงมาเป็นให้ลูกซอยไปดิ
ผู้กับลูก เอาซอยพ่อนะ บักคำน้อย
นั่นเพิ่งได้ตัวหนึ่ง
พี่น้อง
นั่นน่ะ ใหม่ๆ เลยนั่น
เอาทั้งพุ่นก็ได้ตัวหนึ่งว่าซั่น เอาเริ่มได้ครับผม เริ่มได้ปลาใหญ่กัน เอา มา
ตัวใหญ่บ่
ทั้งพุ่นก็ได้ว่าซั่น อู้ย เสียดายแท้บาดนี่ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาลุ้นทั้งพี้ก่อนครับผม เอา หัน หัน หัน
ลูกซอยมาเป็น ลูกซอยมาเป็น
หัน หันครับผม ผมก็ลืมชื่อเพิ่นครับ โอ้ย ธรรมดาฮู้จักกันอยู่เด้อนี่
หันแล้ว
เอา หันมาทางพี้ หันมาทางพี้ มาดึงขึ้นทางพี้ สั่งได้บันขี้โม้ครับผม บอกให้หันมาทางพี้ หันมาอีหลี เอ้า ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้นอีกแล้วครับผม มีลุ้นอีกแล้ว
เสื้อสีฟ้าอยู่หั่น
กำลังซ้าวมัดหาง ซ้าวมัดหางครับผมพี่น้อง เอา จัดไป กำลังมัดหางครับ ซ้าวมัดหาง อย่าฟ้าวเด้อตาสั่ง ลุ้นนำตัวเพิ่นก่อน
โอ้ย เกียบบ่รอด น้องข่อยได้อยู่ตัวนี้
เอา
เอาได้บ่เนาะ
เอา
ได้แล้ว จับหางได้แล้ว
จับหางได้แล้วว่าซั่นพี่น้อง โอ้ เสียงฮ้องครับผมพี่น้อง เสียงฮ้องครับผม
แล้วเอาบ่เป็น
เป็นแล้ว เป็นแล้ว เป็น
โอ้ย ลูกกันเลย
ออกกำลังเข้าไปซอยครับ ใจเย็นๆ มันเด้ ลูกเพิ่นก็ยังซอยเอาเชือกให้อยู่นี่ พี่น้อง ทั้งบุญก็มีตัวใหญ่ครับ ขึ้นอีกแล้วว่าซั่น ตัวขาดก็ขาดไป ตัวได้ก็ได้มา ติดตามครับผม กำลังเข้าไปซอยครับ บัดสิบังนี่บาดนี่
แม่น ปลากำลัง
ส่วนมากครับผมพี่น้อง ส่วนมากเข้าไปซอยสิบังกล้องครับ <laughs> ถืกมุมพอดีพอดีครับผม โอ้ย มันหางแล้วครับ เอาขึ้นเรือหรือเอาขึ้นแพครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งกระดูกตัวใหญ่ซ้ำใด ดึงขึ้นครับ ดึงขึ้นครับผม ส่งสีบัง ส่งสีบังบังอีหลีครับผม <laughs> โอ้ย เอา บ่เป็นหยังครับผมโอ้ยเสียดายครับบังอีหลีครับตอนเอาขึ้น อ่านสองสามสี่คนบังเบิดผู้วานนั่งอยู่กับลูกขึ้นครับผมเดี๋ยวบ่เป็นหยังครับมาเบิ่งอยู่พี่เอา กำลังพายเข้ามาครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าน้อยหรือใหญ่ส่ำใดครับเอามาใส่กันเป็น3ตัวเลยอยู่นี่ ฟังทางทิศตะวันออก ไก่เห็นขึ้นอยู่ทายได้ตัวหนึ่งครับผม ทางทิศตะวันตกนี่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้บอกว่ายุเอาขึ้นอยู่เมื่อกี้นี่ครับ มามามา
โล70 บาท
มา โอ้พายเลือดจะบ่มาหนักป่าครับผม โอ้พายแพ้เมื่อยแล้วอาจารย์
บักลา
เมื่อยแล้วอาจารย์พี่น้อง
โอ้ยเท่ากันชาวนะพอเท่ากัน
มา
พอกันพอกันก็ของเต็งเนี่ย
กำลังออกมาเบิ่งใช่กันครับผมตาสั่งอยู่ไสตาสั่ง
นั่นเด้
เอาตาสั่งมาแล้วครับผมตาสั่งมาพอดีเลยขึ้นมาสั่งเลย
นะพอมาแล้วอุ้มขึ้นมาเลยอย่าไปทำมันนะ ช่างเลยก็ได้
โอ้บ่ไหวครับผมหนักเพื่อนว่าเมื่อยแล้ว
โอ้ยถึงแหขี้มูกตัวนี้
อุ้ย
หอดบ่ได้ซ่อน
ซ้ำกันกับคนครับปลาตัวนี้
แสดงมันขาดดูแล้วได้ตัวนี้
แม่นบ่
ขาดดูแล้วคำว่าขาด
เดี๋ยวมาสั่งครับผมสามตัวนี้สิเป็นยังไงครับ ติดตามครับ ติดตามว่าสามตัวนี้สิเป็นยังไงครับของไผสิได้หมูกลับบ้านครับผม นี่
ฮะ
ยายคนลุก
เตี้ย
ยายไปคนลุก
มามามา ขึ้นมาแล้วครับผม ตัวแรกที่มาสั่งครับ ตัวนี้ราคาว่าเจียวหมูเมียบ้านว่าท่าน เพชรบูรณ์ครับผม
โอ้แต่ยายว่าตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนู้น
40
ฮะ มันหางง้อเนี่ยมันหางง้อเนี่ย
มัดงอใส่เลยครับ
ต้องมัดง้อมัดง้อก็ว่าจันเดียว
มัดงอแล้วเขาจะไปเลี้ยงปล่อยเขาจะ
เพื่อน
ตายเนาะลูกเนาะ
เออมันจะตายท้องมัดเนี่ยครอบเอามาได้หรือเออหนักครอบอย่างนั้นนะเออ
อ๋อมันสิดิ้นแม่นบ่
เนี่ยเพราะเทียมเอามัดช่างครับ
มัดช่างใจ
มา ขึ้นอยู่ต้องอยู่ พี่น้องเบิ้ง
ถึง33
29 โล
29ครับผม
เองอย่างตัวใหญ่
โอ้29ว่าสัตว์ตัวนี้ เอาผิดเป้าครับผมบ่ถึง30ว่าสัตว์โอ้ยเบิ่งผิดเบิ่งผิดตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองมาแล้วเฝ้าแก้วออกครับเฝ้าแก้วออกเลยครับว่าสัตว์ตัวนี้
เอาไปเลยครับยาย
ตัวที่สองมาตัวที่สองมาครับผม
พ่อเราไปหาของมัดแซ่
อยู่ประมาณ30ครับผมครับว่าสันแต่ละตัวสิบ่เกินครับ ขนาดตัวนี้ยังบ่ถึงครับผม
พอๆกันพอๆกันปลารุ่นนี้บัด
มาเบิ่งมาเบิ่ง
ตัวนี้สิน้อยกว่าตัวนี้อยู่ตัวนี้ใหญ่กว่า
บ่ได้ออกจากโอ้ เซียนบอกว่าบ่มีชื่อ บ่บอกชื่อได้อยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งครับผมว่าสิเท่าใด บางหัน 29 ครับ ตัวนี้สิเท่าใดครับผม มา ตัวที่สองครับ โอ้ย เพิ่นว่า 28
26 26 โล 26 โล
26 พอดี
26 ครับผมพี่น้อง ตัวที่สอง
26 เต็มเลย
26 ครับผม เอ้า จัดไป 26 ครับตัวนี้ มีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง บ่ทันได้เอาขึ้นมาครับ ยังอีกตัวหนึ่งของเจ้า เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา มีครับผม สิมีมาส่งอีกว่าซั่น มา มา เอามาอีก เอามาอีกครับ สั่งตัวที่สามครับผม ตัวที่สามที่สั่งครับผมมื้อนี้ เอา มา ตัวนี้รุ่นใหญ่ครับผม ตัวนี้หนักหนัก <laughs> บ่มี อันนี้บ่มีเข็มเบิ่งนะครับทั้งนี้
โอ้ ทั้งพุ่น
ตัวนี้ 23 โล
23 โลครึ่งว่าซั่น
เอาหางมันขึ้นจังหน่อย
เออ หางมันขึ้นจังหน่อยดู มันอาจจะ 24 <laughs> อันแหละบ่ง้อมันเนาะ
23 ครึ่ง
23 ครึ่ง เอ้า ครึ่งกับครึ่งครับผม 29
เอาลงเลย
24 23 ครึ่งครับผมพี่น้อง เอ้า มีมาอีกบ่ เอ้ย ตัวนี้ตัวน้อย บ่ต้องสั่งเลยครับ ตัวนี้ รู้เลยครับว่าตัวน้อยครับผม เอาลงไป ลงไปแล้วครับ สามตัว แต่ว่าตัวหนึ่งอยู่ตั้งบุญ เพิ่นบ่เอามาสั่งครับผม โอ้ ถ้าเป็นตามที่เห็นตามตาชั่งอยู่นี่ครับผม เพชรบูรณ์เพิ่นจะได้ปลาไปครับผมพี่น้อง โอ้ ได้หมูไปบ้านครับ ครับผมพี่น้อง ติดตามครับ รู้สึกว่าสิมีเท่านี้ครับผม แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งอยู่เพิ่นบ่เอามาครับ แล้วเขาเจ้าก็ยังนำอยู่อีกตัว อยู่ตัวหนึ่งครับผม บ่ ที่ว่าหลุดขาดไปอยู่ทางบุญครับ เขาเจ้ากำลังนำอยู่ อีกตัวหนึ่งบ่เห็นเอามาสั่งครับผม เอา มันๆ ครับ มันๆ ขอให้เพิ่นได้หมูเมือบ้านครับผม โอกาสที่จะได้ก็คือเพชรบูรณ์แล้วครับ 29 กิโลครับผม ทางบุญวางเนี่ยเนาะ ทางบุญ ครับผมพี่น้อง พี่น้องครับผม มีโอกาสมีหนองสองว่าซั่น เขาเจ้ากำลังตุ้มกันอยู่ บ่อละ เดี๋ยวบ่ทันได้ฮู้ราคา บ่ทันได้ฮู้ว่าคนเท่าใดครับผม บ่อสองครับพี่น้อง มีบ่อสอง ทางนี้รู้แล้วว่าผู้ใดสิได้หมูกลับบ้านครับ ทีมงานเพชรบูรณ์แหละครับผม ทางคุณบอกว่ากำลังตุ้มกันสิหาลงบ่อสองครับผม สิเป็นจังใดสิได้มี ได้ลุ้นอีกบ่อสองบ่ ติดตามครับผม พี่น้อง บ้านโศกแต้ครับผม ติดตามครับผม
เอาบ่ เอาบ่ เอา